เมื่อน้ำไหลเบาเรามาแก้ปัญหากันครับ อันดับแรก หมุนหัวกรองที่ก๊อกออกมา เช็คสิ่งสกปรกภายใน เห็นไหมครับ โอ้ยเต็มเลยเคาะครับผมเคาะออก เคาะ เห็นไหมครับโอ้ กระเด็นออกมาก้อนเบ้อเร่อเลยครับผม นี่เศษสิ่งสกปรกที่ติด อุดทางน้ำไหลของเรา แล้วลองประกอบดูดีขึ้นไหม เปิดน้ำครับ ยังข้องใจอยู่ครับแกะเลย รื้อออกมาทั้งหมด เคาะละเอียดอีกรอบหนึ่ง มันมีเหมือนอะไรล่ะ มันตะไคร่น้ำจับตรงรูด้วย ทำการขูดขูดเคาะเคาะหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้ว ประกอบกับ เทส น้ำไหลดีขึ้น น้ำไหลสะดวกขึ้น หากว่าคลิปเมื่อกี้ดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เผื่อมีข่าวสารมีงานอะไรดีๆบ่าวเหน่งจะ นำมาลงไว้ให้พวกท่านได้ดูกันครับผมสวัสดีครับ